ครับ ถ่ายวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนพฤษภา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ถ่ายเพื่อจะเปิดราคานะครับ ควายความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ บางคนก็วัดได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บางคนก็วัด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บวกๆนะครับ นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า สี่สิบ ควายใหญ่ครับ สวย หาแต้มนะครับ ลูกตัวเมียเดินตาม สูงมากตัวลูก สูงเลยครับ รู้เลยว่าควายนี่สูงแน่ๆครับควายสวยๆครับ ดูเนื้อตัวควาย ยาว ใหญ่ หางล่ามนะครับ ตอนนี้คือ ทับตัวเมื่อวันที่ สิบเจ็ด นะครับ ทับตัวเมื่อ สิบเจ็ด มีนา นะครับ น่าจะท้องนะครับ น่าจะท้องในท้องเนี่ย ทับตัว ทับตัวเจ้าลุงโลดนะครับ เห็น ค่าทับพันห้านะครับ ทับตัว น่าจะท้องอยู่เพราะ สิบเจ็ด มีนาก็ยัง ไม่มีอาการขึ้นเลยประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ เพศก็ เพศก็ ย่นแล้วนะครับ บีบรัดประมาณนั้น ครับ เพศก็ย่นแล้วดูหาง หางสวยครับ หนาอ้ามลึก นะครับนี่ตัวลูกนะครับ ตัวดูตัวลูก สูง สวย นะครับ อืม นะครับตัวเนื้อตัวควาย เคยผูกผูกโยงนิดนึงครับ ยาว ยาวครับตัว ดู เพศ หยุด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 ดูเพศ เหี่ยวแล้วนะครับ นะครับหยุด